มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พร้อมทีมงาน บุกบ้านประชาชน แจกแมสและเงินช่วยสู้โควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่มียอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหล่าดาราคนดังได้ออกมาทำภารกิจช่วยเหลือหาเงินบริจาคให้แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดนะคะทางด้านดาราคนดัง ที่ได้รับฉายาว่าเทวดาเดินดิน บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะ โดยครั้งนี้หนุ่มบิณฑ์เองได้ไลฟ์ช่วยเหลือชาวบ้าน เริ่มต้นจากชุมชนโรงหมูและชุมชนคลองเตย โดยเผยว่าจะดำเนินการช่วยแบบนี้ตามชุมชนต่างๆ ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้จนกว่าจะหมดเดือนเมษายน ภายใต้สโลแกนด้วยความห่วงใยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ บุกถึงบ้านแจกแมสครอบครัวละ สองชิ้น และเงินจำนวน ห้าร้อย บาท และ สองพัน บาทค่ะ พร้อมเผยอีกนะคะว่าที่ออกมาทำแบบนี้ ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือว่าอะไร แต่ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ขาดแคลน ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ โดยหนุ่มบิณฑ์ได้ไลฟ์สด ขณะที่ตัวเองแล้วก็ทีมงานช่วยเหลือแต่ละครอบครัวจนถึงบ้าน ให้เห็นกันแบบชัดๆ ท่ามกลางความชื่นชม จากชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เฟซบุ๊ก บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ และขอขอบคุณข้อมูลสำนักข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ